ซื้อนี่เซเว่นเคลื่อนที่ไปหาเลย ที่นี่บ้านหนองหลวงเมืองปากซองแขวงจำปาสักบรรยากาศโคตรดีเลยสู้เลยคืนนี้เขาขี่คันนี้ละมารถตู้เขาเองเป็นคนขับมาเองจัดทริปจัดทัวร์พาคนแปลกหน้าที่อยู่ใน Facebook Instagram TikTok เอ่อโพสต์ลงไปให้เขาเจ้าเบิ่งแล้วเขาเจ้าสนใจติดต่อมาแล้วก็เป็นทริปคนแปลกหน้ามาร่วมนำกัน ซึ่งว่าเขารับเที่ยวละเก้าคนสิบกับโซเฟอร์รถเขาเป็นเบาะนั่งในเก้าคนเนาะเบาะใหญ่ วี ไอ พี อันนี้ก็คือเช้าเช้าที่สองเดินทางมาฮอดเมื่อคืนนี้ก็ฮอดค่ำแน่ดึกแน่เลยบ่ได้ถ่ายหยังเลยตื่นเช้ามาก็เตรียมเครื่องเตรียมของเตรียมสิย่างเข้าไปถึงด่านใหญ่เขาจะไปแคมป์อยู่ถึงด่านใหญ่ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมละพากันแบกเป้แบกอย่างพร้อมกันทุกคนละขึ้นเป้ไว้ละพากันถ่ายรูปแต่ละคนพากันถ่ายรูปจัดโปรไฟล์กับหมอกอ่าพันโลจัดเต็มแท้พันโลนะ <laughs> ไหนพี่เอ๋
Easy เพื่อน easy
เออ easy man easy man เออจัดดีๆแม่นี่นี่พร้อมบ่ทุกคนพร้อมบ่พร้อมบ่โอ้โห
พร้อมมากพร้อมมาก
อ่าโถ
คนยานบ่ได้ไป
เอ่อบรรยากาศดีบ่
พร้อมที่สุดบรรยากาศ
โคตรดีเลยบรรยากาศโคตรดีเลยกำลังประเมินราคาในตัวไอ้ยันมานี่
ส่งเสื้อ
ไปคันพร้อมแล้วก็เฮากับเอาเครื่องขึ้นรถแล้วไปถ่ายรูปอยู่ข้างหน้าพุ่นเลยโอ้ยาตะมือนี่แหละข้ามขวบเวลามาใต้เขาอูก็พยายามระวังยานประลึดเจ็บเลยนี่ประลึดสวยมากเนาะขอบใจหลายๆที่มาเที่ยวเออไกลกว่าขอให้ได้ผมกลับบ้านเยอะๆเด้อบ่เอาหลายบ่เอาขนาดใส่เสื้อแบบนี้ก็โอเคนั่งได้แบบน้ำมันแห้งไปไหน อ่ะทุกคนแล้วเราก็มาฮอดเซเว่น โอ้สบายดีสบายดีเซเว่น โอ้โห เซเว่นล้วนๆนี่นะ เอาสิพามาเบิ่งเซเว่นมีอย่างขายแน่ เขาขึ้นมาฮอด ด่านใหญ่ปุ๊บ เขาจะเห็นเซเว่นทันทีเลย โอ้ อันนี้มันแคมป์ของคนไทยเขาเจ้าเขาจะลงไปตาดเขาจะปะแคมป์ไว้นี่ มีหลายทีมแฮง
สุดยอดสุดยอดอย่าเอาอากาศนี่ไปเวียงจันทน์เลยเอาไปบ้านเลย
เออ
มันหลอกจังได
ตอนนี้ก็ฮอดเวลา รับประทานอาหารแล้วทุกคน
วันนี้เนาะอาหารเราแบบเอาเบาๆเนาะ
จัดไปจัดไป
มักสเบอร์
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอาหาร
น้องไก่
อิหยังก็อาหารหยังก็อาหารนานาชาติ อาหารนานาชาติเฮา คือ แซ่บแฮง อันนี้บรรยากาศยามแลงเนาะแต่มันก็ยังบ่มืดหลายมันบรรยากาศประมาณ หกโมงปลายยังบ่ทันทั้งหกโมงครึ่งเทื่อ พุ่นมากินข้าวอยู่พุ่น ข้าวสามัคคีกันแซ่บหลายแซ่บแฮง เฮามี ไกด์เขาเจ้าแต่งกินให้พร้อม ผักเขาก็ใส่ผักจากยวนนั่นเลย มานำทางนั่นแหละ ผักกูดเก็บเอานำทางมาคั่ว ใส่หมูใส่บักเผ็ดป้าโถ โคตรแซ่บ ย่างไปเลยย่างไปพูน เงียงไฟไปน้ำ อ่า สวย
โอ้ เบิดเบิดเสือ
อ่ะ เป็นยังไงทุกคน ไหววะไหววะ
ชิว เดินง่าย
โอ้เปิดเปิดกล้องมานี่ easy กับบาดเลย โอ้โห โคตรเลยจัดไปพูนพูน
เก็บเอาไว้ในใจดวงนี้สำคัญ ท้องฟ้าที่ดูมืดมน。